ชาญสมัคร
เพราะว่านั่งมันจะยุ่งยากเลย
ตาไม่สุภาพนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรา
นางหลวดนางหลวดพอตามานางมาก่อนนี่แล้ว
นั่น ตาชาญเราจริงแล้วครับผมขอร้อง
เอาแท้เอาแท้เอาแท้ ตาเอาแท้แล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำทรงบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองทัดนา ถวยเทพเทวา
ภาพชัด
ให้มา บันดล
ลืมไปไหนบอกด้วยเด้อ
ตั้งไว้แท้รัฐดารัฐดา
เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ยกำลังสิขึ้นเลยเด้เนี่ย
ถนัดเราแล้วจังหวะนะ
ตากะว่า ท่านเอ๋ยมือประนมนอเมนย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น
เอาคู่กันได้เท่า
คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเอาวรชัย
หนูให้ตาหมื่นหนึ่ง
ต้องคีคุณค่ะร้องให้คุณตาฟัง
ท่อน
ท่อนไหน
ท่อนนั้นท่อนกลางเนี่ยพอได้อยู่
พอได้ไหม
แต่ว่า ออกมาที่แรก
ตาบ่ได้ท่อนใด
ท่อนแรกบ่ครับ
ย่านบ่รอด
บ่ได้
เสียงหน้ามันม่วนเนาะเสียงหน้า
เอาเขาเป็นเจ้าของเพลงนะ
บ่แม่น
เจ้าของเพลงนะ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้ชายดีกว่า
เจ้าของเพลงไม่ได้
เอาจังซี่เด้อ
ให้เราลองมูที่ละ
อย่าฝ่าคือว่าเฮามวนบ่มวน
เอาหยวกหยวก
ให้ตาคือว่าจังซี่เด้อเทื่อแรกแหกมานอีหลีนั่นอยากร่ำถวายปู่
อาจารย์
เด้อเออให้ขึ้นเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อเพราะว่า มันเป็นจังซี่
แค่แรงศรัทธาอยาก
แม่นที่อ้อแต่งเพลงนี้ได้ เพราะว่าอ้อศรัทธาองค์ปู่อ้อคิดว่าเฮ็ดจังไดเนาะอ้อยังสิได้มีบทเพลงหรือว่าบทกลอนล่ำที่มาล่ำถวายปู่อ้อคิดแค่นี้เด้บานี้พอเฮาคิดดี มันแต่งออกมาได้เองวัดบานี้พอแต่เฮาเอามาถวายแล้วมันละเกิดดีขึ้นบักอย่างไงพี่น้องอยากห้องนำ
อันนี้อันผู้ดีเป็นผู้แต่งมันบ่
ผู้ดีครับ
หนูค่ะเป็นผู้แต่ง
หนูแต่งเอง
ค่ะแต่งเองร้องเองค่ะ
ครับผม
อาจารย์ตีเป็นผู้เฮ็ดดนตรีให้
ต่อไปสิเป็นเพลงเป็นลำพุไทยครับบัดนี้
ค่ะ
จังสิแม่นผมลอง ไปสำหรับถวายปู่
บ่เสียงนั่งร้องมา
เป็นนักร้อง
ตายกไเลยร้องมาน่ะ
ตา ตา
เดี๋ยวตาถามว่าเคยเป็นนักร้องเก่ามาบ่
อ๋อลูกเป็นหมอลำอาชีพค่ะ
โอ้ย
ติดตามช่องเราให้ดีนะ
บ่แม่นหมอลำเก่าได้บัดนี้หมอลำอาชีพ
เอาใช้ไว้
แต่หมอลำดาว
ไว้ไทยร้องให้ตาฟังหน่อยดู
จะเป็น
เอาดนตรีนะ
ตะกอน
อ่ะว่าเราใส่เอาทอน
เอาท่อนแรก
เอาทอนแหลกมาเลยเออ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้คืออนุนนำส่งบุญพลา
เต็มข่อยเลย
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปก ปอง คุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล อันนี้คือเป็นร้องเพลงเป็นเพลงซา
เออ
ครับ
ท่อนแรกค่ะ
ตอนแรกเป็นเพลงซาประเดี๋ยวดนตรีขึ้นกับท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายผู้ซานอองค์ปูปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยเฮาเอ๋ยละเฮาเอ๋ยเฮาเอ๋ยยวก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 
ยวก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 
แต่ว่าตอนนี้สิมี
ตัวนี้ท่อนนี้เป็นตาเว้าได้อยู่
ยวกยวกง่าย
แต่ว่าวันนี้พ่อพระศรีมีท่อนเพลงอีกอยู่สองกลางๆครับผม หลังจากกันอันนี้เป็นท่อนล่ำหยวกหยวกนะครับเนาะบัดนี้พระศรีมีเพลงอยู่ช่วงกลางแต่ว่า กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ช่องหยังของเจ้า
หมอลำคู่ขวัญ
พูดอะพูดไปเลย
ค่ะ หมอลำคู่ขวัญรัตนาดาเหลา
มันมีใน YouTube บ่
มีอยู่ค่ะ
นี่พ่อกำลังไล่สดอยู่ครับพ่อ
ใช่ค่ะพ่อ
กำลังจะติดตามให้นะครับ
ค่ะ ก็อันก้อนที่ไล่ได้กะนี่แหละค่ะอันเรายูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ อาจารย์ยูทูบเบอร์ที่เอิญว่าอาจารย์ยูทูบเบอร์ได้บ่นี้อาจารย์ยูทูบเบอร์เพิ่นสอนเพิ่นซอยแล้วก็ FC จากช่องเพิ่นต่างๆนี่ก็มากดอันดันช่องให้นะคะพ่อก็เลยไล่ได้
บ่คือบ่ขึ้นมา
มานี่มาเดี๋ยวออกพี่ใหม่
อยากดูหมอลำคู่ขวัญ
อยากดูไม่ได้ไม่ได้อย่าไปบอกอยากดู
หมอลำคู่ขวัญ
หมอลำคู่ขวัญช่องหมอลำคู่ขวัญใช่ไหมมันจะเป็นอยากดูมันขึ้นไม่ได้นะเฮ้ย
ดูก็ไม่ให้ดูแล้วนะ
ช่องหมอลำคู่ขวัญ
คู่ขวัญ
เออ
รัตนาดาเหลา
ขึ้นปั๊บ
บาทเนี่ยบ่ยาก
ขึ้นหน่อยหน่อยเห็นไหม
ขึ้นแล้ว
ผมยังไม่อ่านเด้อคุณสเดย์ก็
สัญญาณไม่ค่อยดี
อย่าไปบอกอยากดูไหมอยากดู
สัญญาณบ่ค่อยดีลบหลีอยู่ในแถวใดก็ฝ่าวมาเด้อฝ่าวมาเด้อสิได้คนติดตามเพิ่มเนี่ย เน็ตเบิดบ่พอโอ้ยก็เลยบ่ได้กำสั่งเนาะเจ้าก็ข่อยก็ได้
บ่แม่นได้ดู
นี่ก็เป็นนี่ก่อน
โอ้เน็ตมันบ่ถึงเน็ตมันบ่ถึง
พ่อประจ
ต้องไปอิงต้องไปอันนี้
บ่เอาจักทอนได้บ่
ตอนนี้เพียงด้วยแรงศรัทธา
บ่เอาจักทอนได้บ่
เอาไว้ทองสะก่อนเนาะ
เพราะว่า
บ่แม่นเฮาจับจูตะโลด
จับจูดรวดเลย
ต้องซ้อมก่อน
เดี๋ยวรอบหน้ามันก็ต้องมาลองละ
พ่อคะตอนนี้เพลงอันด้วยแรงศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตนี่เป็นเพลงประจำ
ไปได้ฟังเทื่อนึงเจ้าร้องอยู่หั่นน่ะคอยก็เบิ่ง
ค่ะเพราะว่าเฮาถวายแล้วค่ะ ผู้ใดสิเอาไปลองก็ได้เบิดค่ะ ค่ะเพลงนี้ที่ไผเอาไปลองเอาไปเผยแผ่เพื่อ
เป็นเพลงประจำของจังหวัดมุกดาหารเลยก็ว่าได้นะครับประจำปู่ปาริจิตเฮาครับ
ค่ะ เพราะว่าเฮาก็ถวาย
นี่เลยครับผมอาจารย์ปีเพิ่นเป็นคนเฮ็ดดนตรี
ครับ
เดี๋ยววันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นขี้ผู้ซ่าให้นำครับได้ไปซ้อม
มีผู้หนึงผู้หญิงมาจากอุบลมาแต่งเพลงมาให้ลุงพล
เอาเดี๋ยว
แต่ว่า
มึงก็จริงๆกันเนาะ
ข้อยก็ว่า
เอาน้ำชากู
คุยกับว่าต้องคุยกับลุงพลก่อนว่า
กูก็กินจัง
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกๆ ช่องที่อยู่บ้านกกอกตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านด้วย
เดี๋ยวตาที่ตาม
ขอบพระคุณค่ะ
ตา
ตาให้ตาไปหัดร้อง
อ่ะอันนี้
เปิดตาอยากร้อง
ตาเปิดฟังใน YouTube ได้เด้อค่ะเพลง
ยวกยวก
บ่แม่นไปรอหัดร้องแต่ท่อนเดียวเด้อ
เดี๋ยวไปหัดร้องในร้าน
ตา
ยวก
บ่แม่นไปหัดร้องแต่ยวบยวบเด้อบ่แม่นเด้อ
จำลองพอดี
ร้องทุกท่อนเด้อ ตาร้องทุกท่อนบ่แม่นเอาท่อนเดียวท่อนนั้นผมจองแล้ว
ยวกยวกเหรอ กินมนก็เอาแต่อะไร
อุ้ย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 
เพลงอะไรนะ
มนก็จะแต่อุ้ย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 อะไรแก
ไปเติมให้แน่นะเว้ย ท่อนนี้สิร้องเองไปเติมให้แน่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีพี่น้องทั้ง150ท่านเด้อที่เขามานะครับผม ไลฟ์สดวันแรกนะครับมือแรกก็ให้แหกมาเด้อพี่น้อง
สมัครร้องเพลงทางออนไลน์ได้นะคะ ทุกคนค่ะเข้าไปที่
ได้ครับ
เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะมาดีพีททีนะคะ สามารถสมัครออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ
รางวัลชนะเลิศเท่าไหร่ก่อนรางวัลชนะเลิศ
รางวัลชนะเลิศของเรานะคะเอาเกณฑ์การให้คะแนนมา
เจ้าเอาที่หนึ่งอีหลีสิบ่ได้เนี่ย
เอาแท้ได้เลยเนี่ย
อ๋อตัวเรื่องให้ข่อยเลย
โอ้ผมเอาแท้ได้ชั่วโมงนี่ เพราะว่าเสียง
แค่ยวกยวกเสียเอาที่หนึ่ง
เสียงเป็นหวัดกำลังใส่ได้อยู่ช่วงนี้
สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ
ครับ
เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ รางวัลนะคะ ประเภทรางวัล
รางวัล
รางวัลประเภททีมนะคะ ประเภททีมนะคะ
ประเภททีม
ชนะเลิศนะคะ 1,500 บาทนะคะ แล้วก็ รองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ 12,000 บาทค่ะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่2นะคะ 10,000 บาท อันนี้คือประเภททีมนะคะ แล้วก็ประเภทเดี่ยว ประเภทเดี่ยวนี้ชายหญิงเราไม่แยกนะคะ เรารวมเลยนะคะ คือ สมัครชายก็ได้สมัครหญิงก็ได้นะคะ เราจะตัดสินเกณฑ์เดียวกันนะคะ ก็คือ ประเภทชนะเลิศรางวัลที่1นะคะก็ 10,000 บาทนะคะ พร้อมถ้วยรางวัลนะคะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่1 8,000 บาท แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่2 5,000 บาทค่ะ อันนี้คือเกณฑ์ให้คะแนนให้รางวัลค่ะพี่ค่ะ
นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สมัครเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ เดินทางมาสมัครที่บ้านกกอกเลยก็ได้นะคะทีมงานเราอยู่รอรับสมัครอยู่นะคะ
เพิ่นบอกว่าผู้หนึงเป็นคนบอกผู้หนึงเป็นคนอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวสิอ่านคอมเมนต์หมอลำชัยอ่านคอมเมนต์ด้วย
หมอลำไส้อ่านคอมเมนต์เนี่ยไป
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ รายละเอียดก็แจ้งไปตาม คลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ เข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณ ปณิ